กินซ่าเลยไหมล่ะ
ชื่อร้านอะไร เม
เมบุสึ
ร้านเมบุสึโซบะอุด้งเป็นร้านเรียกง่ายๆคือบะหมี่ยืนแดกครับผมไม่เชื่อไปดูในร้านเลยครับ
ครับเนี่ยเขายืนไอ้ที่เขายืนกินนี่ไม่ใช่เพราะอะไรครับไม่มีเก้าอี้ข้างใน
ใช่มันเป็นร้านสำหรับคนเร่งด่วนนะเวลาช่วงคนทำงานเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่แถวแถวย่านกินซ่านะครับเป็นย่านที่มีผู้คนทำงานแบบเร่งเร่งด่วนนะนี่ฮะดูว่านนท์
ใช่ครับ เนี่ยดูดูอานนท์เขายืนนะยืน
ใช่นนท์ก็กำลังยืนกินอย่างเร่งเร่งด่วนเลยนะครับผม
ใช่ครับ
วิธีการกินก็ง่ายๆครับก็ออก เราเอาเงินหยอดเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็เลือกเมนูซึ่งเมนูแม่งต้อนรับชาวต่างชาติดีมากครับ <laughs> กูจะ
<laughs> นี่ไงเขาก็เขียนภาษาอังกฤษให้นี่ไง
ticket vendor
อ่าให้รู้ว่ามันเป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วตรงนี้ไง
ใช่ให้รู้ว่าเนี่ยคือเครื่องจำหน่ายตั๋วแต่เมนูคืออะไรกูไม่บอกมึงอยากมึงอยากมึงกดเอาเองสำหรับคนอ่านภาษาญี่ปุ่นออกเท่านั้นดูนี่เมนูนี่เป็นโซบะนะนี่เป็นอุด้งแล้วก็โซบะและนี่ก็อุอุด้งส่วนนี้คือข้าวแกงกะหรี่นะครับส่วนนี้ก็คือโซบะเย็น
<laughs> ครับ
พอเรากดปุ๊บเราก็จะได้ตั๋วไปซึ่งเราก็ต้องอ่านให้ป้าแม่งฟังอีกรอบหนึ่งแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรวะ
<laughs>
มันมีประโยชน์ตรงป้าแม่งไม่ต้องทอนตังไงเครื่องมันทอนให้เองอัตโนมัตินะครับแต่ว่าก็ต้องไปสั่งกับป้าอยู่ดีแล้วป้าก็จะถามว่าอะไรนะ
อ๋อ <laughs> ใช่ เออ
ใช่ข้างในร้านนี่ก็จะเป็นป้าหน้าตาเบื่อโลกคนหนึ่งครับอารมณ์ประมาณว่าไม่ชอบก็ไม่ได้กราบตีนให้กินครับใช่ครับผม ป้าแกทำแบบลวกมากอ่ะคือแกได้เมนูไปปุ๊บนี่แกก็จะลงลงมือทำแบบเสร็จไวมากเพราะแกก็โครงเคลงโครงเคลงอะไรแต่แม่งอร่อยชิบหาย
ใช่
พวกผมกินกันเมื่อกี้นี่แบบซดเกลี้ยงแบบแทบเลียถ้วย
อร่อยจริง
อย่างนี้เลยใช่แม่งอร่อยจริงๆครับผม
แม่ง
แต่ป้าแม่งเลย <laughs> นี่แหละยอดฝีมือตัวจริง
แต่แต่ป้าแบบ feel ป้าแบบ
feel ป้าแบบอ่ะมาก็ทำให้มันหน่อย
<laughs>
ใส่ แล้วแล้วก็ให้ก็ให้เรายืนซูดแจ๊บแจ๊บกันอยู่อย่างนั้นนะครับ
ใช่ป้าก็ยืนมอง
ใช่แล้วป้าแม่งยืนมองเราซูดเลยไงประเด็น
ใช่เราตะกูเขินไม่กล้าสู้เลย
แล้วก็มีเจ๊คนหนึ่งก็เดินเข้ามาแล้วก็มาซูดแจ๊บแจ๊บอยู่ข้างๆแล้วก็มีลุงคนหนึ่งมาข้าวแกงกะหรี่ก็มาซูดแจ๊บแจ๊บข้าวแกงกะหรี่แม่งยังซูดอ่ะ
ใช่
เอาเฮ้ย
มันอร่อยจริงอ่ะโอ้
ใช่แต่อร่อยจริงเนี่ยนนท์แม่งยังกินไม่เลิกเลยแม่งเบิ้ลอีก
ครับ ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊เจ๊คนที่แจกใบปลิวเห็นปะเสร็จแล้วงานงานงานเขาเสร็จแล้วเห็นปะ
ใช่เหรอวะแล้วไปไหนล่ะ
ก็ไปแจกที่อื่นต่อ
อ่ะมันอีเวนต์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แบบว่า อันนี้แบบทำให้
อ้าว
ทำ เป็นไงบ้างครับผม
อร่อยมากครับผม
สุดยอดนะผม
สู้เจ็บๆเลยว่าดูหนูดูหนูกำลังสู้เจ็บๆเลย
นี่ครับ
เป็นโซบะพื้นบ้านนะผม
พื้นบ้านอะไรพื้นบ้านยังไม่ได้แตะเลยเนี่ย ยืนอย่างเดียวเลยเนี่ยข้อดีคือด่วนเดียแต่ว่าข้อเสียคือไม่ได้ช่วยลดความเมื่อยขาคุณเลยสักนิด
การแบบเออนั่งสบายนั่งกินนะนะ
เมื่อยมือเลยต้องถือถ้วยตลอดซูดแจ๊บๆเลยนี่เห็นไหมคนกำลังซูดแจ๊บๆกันอยู่แล้วแต่อร่อยมากสุดยอดราคาถูกด้วยครับประมาณสามร้อยกว่าเยน
หาถูกครับ ปริมาณเยอะด้วยครับผม
ใช่ครับนี่
ใช่ครับเติมได้นะศูนย์เยนนะสามารถเติมเติมได้เพิ่มเส้นได้อะเพิ่มเส้นโดยไม่เพิ่มไม่คิดตังค์เพิ่ม
ใช่เพิ่มเพิ่มเป็นขนาดใหญ่ได้บอกป้าขอเส้นบึ้มเขาก็ราคาเดิมครับผม
อ่ะแล้วไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ครับผมร้าน
เมบุสึ
เมบุสึโซบะ
ลุงลุงงี้ไม่น่าสั่งเพิ่มเลยน่าจะสั่งโซบะเดิมเพิ่มเต้น
<laughs>
นี่ครับผมร้านเมบุสึโซบะอุด้งครับสโลแกนคือไม่ชอบก็ไม่ได้กราบตีนให้กินนะครับใช่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ ป้าแกแค่หน้าตาไม่รับแขกแต่ป้าแกทำอร่อยมาก
ไม่ ไม่อยากยืนก็ไม่ต้องแดก
ใช่ครับ
เออใช่ป้าบอกมานี่มึงมายืนตรงนี้มา
ยืนยืนยืนผิดที่ไม่ได้ด้วยนะต้องจัดระเบียบด้วยต้องยืนให้เป็นระเบียบด้วย
เดี๋ยวไป
แล้วตอนแรกคือแม่งมีลุงคนหนึ่งเอาเก้าอี้เข้ามาแล้วนึกว่าจะเอามาให้เรานั่งแม่งเป็นเก้าอี้พัง
มีการบอกว่าถ้าเกิดเอามาตั้งทั้งที่พังๆงี้ได้ไหมป้าบอกว่ามันอันตรายนะลุงลุงกวนส้นตีน
ไอ้รู้ไม่หายไปเลย
ลุงบอกงั้นเดี๋ยวไปซ่อมแล้วกัน
แล้วก็หายไปเลยโอเคครับก็นั่นแหละครับจบการรีวิวร้าน
ใช้คำ
โซบะโซบะโซบะ
ยืนแดกนะครับเออโซบะยืนแดกครับ
โอเค โอ้อันนี้สถานีนี้เลย
สถานีชิมปาจินะครับผม
ใช่ครับ
อ่านว่าชิมปาจิเอกินะครับ
yeah
ไป จัด
เนี่ยพอเดินออกมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายนี่เจอเลย
ใช่ครับออกมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอร้านบะหมี่ยืนแดกเลย